สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ห้วยขวางนะครับ วันนี้จะพามาเดินดูตลาดนัดเสื้อผ้านะครับผม หลังตลาดสดห้วยขวางนะครับผม ข้างหน้านี้เป็นตลาดสดนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับผม เป็นตลาดนัดเสื้อผ้านะครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ร้านรองเท้านะครับ เสื้อผ้าเด็กก็มีนะครับ มี แปดสิบเก้าบาท เสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มีนะครับ เยอะเลย ตัวร้อยห้าสิบนะครับ กางเกง เสื้อผ้าผู้หญิงก็มีนะครับ ของเล่นเด็กก็มีนะครับ เสื้อผ้าผู้ใหญ่ครับผม เสื้อยีน ฝั่งนี้เป็นเกงยีนนะครับผม เกงทำงานก็มีนะครับ เสื้อทำงานก็มี กระเป๋าเข็มขัดก็มีนะครับ เสื้อผ้าเด็กผู้หญิงผู้ชายก็มีนะครับ ชุดนักศึกษาก็มีนะผมพวกสแล็ก รองเท้าก็มีนะครับ เสื้อผ้าผู้หญิง กางเกงยีนผู้หญิงนะครับ กางเกงขาสั้นนะครับ
ซื้อถุงเดียว ไม่ซื้อหรอวะเออกูรู้แล้วกูอยาก
กระเป๋าหมวกก็มีนะครับ รองเท้าแตะก็มีนะครับ เยอะเลย สิ้นสุดแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ